อ้าวสวัสดีครับทุกคนครับขณะนี้เวลาแปดโมงเช้า อ่ะมาเบิ่งพ่อพลายครับยามเช้า ตอนนี้กำลัง กินหญ้าเนเปียอยู่นะฮะ ตอนนี้ควานตั้มก็ กำลัง เคลียร์พื้นที่นะครับ นี่ฮะแปดโมงกว่าๆเราจะเห็นภาพ การทำงานเนาะ เคลียร์พื้นที่ทำความสะอาดโรงเรือนของพ่อพลาย นี่ฮะกำลัง ดึง มูลของพ่อพลายออกมาเศษอาหารออกมา นี่ฮะก็จะดึงอามูลออกมานะครับมากองไว้แล้วก็ ตักใส่รถเข็นนะครับ เช้านี้พ่อพลายคึกแต่เช้าเลยนะฮะ โอ้อันตะโกดยาวเฟ้ยเลย ตุ๊ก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 โอ้โห
ค่าน้ำมันไง เก้าเหรียญอ่ะ เก้าบาท
อือหือขาที่ห้าออกแล้วนะครับ อือหืออือหือ ขาที่ห้าพ่อพลาย เนี่ยควันตั้มก็ปัดกวาดนะฮะทำความสะอาดโรงเรียนนะครับ ตุ๊ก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  อืม คึกแต่เช้าเลยนะครับพ่อพลายเอกชัย อ่ะก็มาดูการทำงานของ ทีมควานช้างนะครับที่กำลังเคลียร์พื้นที่ อ่าพี่นิดครับพ่อพายเอางาปักดินตั้งแต่เช้าเลยวันนี้เป็นยังไงบ้าง เกิดอาการเลยครับ คึกเลยครับพี่นิด อะไรนะ อ๋อต้องกินลูกฟักใช่ไหม อ๋อกินลูกฟักลดอาการบำเหน็จบำกำหนัดอ๋อไม่ใช่บำเหน็จกำหนัดได้ใช่ไหม เออ ต้องป้อนลูกฟักนะฮะเห็นพี่นิดบอก นะลูกฟักมีอยู่สามกระสอบนะตอนนี้ เอามาแล้วนะ โอ้ นะฮะนี่ก็เป็นเศษอาหารนะครับเป็นกิ่ง ก้านกล้วยเศษหญ้านะครับที่ พอพายกินเหลือก็จะเคลียร์ออกมาดึงออกมา นี่ครับก็ทำความสะอาด วันนี้จะมีการอาบน้ำให้พ่อพายไหมครับ พี่นิด อ๋อควรต้านะ อ๋อ อ๋อควอนตัมนะ <coughs> สลักเลย สรึกอึกซึกตึกโอ้เอา นี่ฮะ นี่ครับ เจอขนบ้างไหมครับขนเจอขนตัวพ่อพายบ้างไหมฮะ เห็นขนไหมครับเห็นขนไหมครับ ขนของพ่อพาย อ่ะ เก็บเก็บมาได้นะขนของพ่อพายเอาไว้ฝาก เอฟ ซี เมื่อวาน คุณแม่ทองใบดีใจมากนะครับได้ขนของพ่อพาย กลับบ้านนะ เคลียร์พื้นที่เช้านี้นะครับ พ่อพายก็คึกแต่เช้าเลยนะครับขาที่ห้างอกออกมาแล้วตอนนี้นะ ตึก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 แล้วนะฮะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ วิถีของพ่อพายเอกชัยเช้านี้ นี่กำลังทำความสะอาดโรงเรียนให้พ่อพลายกันนะครับ ทีมควาน